สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการทำความสะอาดปรินเตอร์ Canon PIXMA เอ็ม พี สองแปดเจ็ด ในกรณีที่มีหมึกเสียไหลซึมออกมาด้านนอกตัวเครื่อง ซึ่งอาจจะทำให้เกิดปัญหาเวลาที่เราเคลื่อนย้ายเครื่องไปที่อื่น มันจะเลอะไปหมดเลยครับ ทั้งในตัวเครื่อง ทั้งโดนมือเรา และอาจจะเลอะไปโดนเสื้อผ้าได้นะครับ มาเริ่มกันเลย ถอดฝาใส่กระดาษด้านหลังออก ซึ่งจะมีน็อตทั้งหมดสองตัว ดึงฝาออก แกะฝาครอบบริเวณปุ่ม power ใช้ไขควงแบนงัดออก ถอดตลับหมึกและสายแท้ง หนีบสายแท้งไว้เพื่อไม่ให้น้ำหมึกไหลออก ถอดข้อต่อสายแท้งออกจากตลับให้หมดทุกสาย ตัดสายรัด แกะฝาด้านที่มีแท้งออกก่อน ถอดแผงชุด power คลายน็อตออกให้หมดทุกตัว ถอดสายแพ power ยกถาดสแกนเนอร์ขึ้นมาเพื่อให้สามารถถอดชุด power ออกมาได้ ถอดสายแพของสแกนเนอร์ออกมา ซึ่งมีทั้งหมดสองสาย มีสายใหญ่และสายเล็ก ถอดฝาอีกข้างออก ซึ่งต้องปลดสลักออกให้หมดก่อนนะครับ ถ้าเรางัดเลย ฝาและชิ้นส่วนอื่นๆอาจจะหักตามไปด้วย คลายน็อต body ด้านใน โดยน็อตจะมีทั้งหมด สี่ ตัว ถอดออกให้ครบนะครับ ไม่งั้นแกะไม่ออกนะ เวลาจะยกออกมาให้ดันมาด้านหน้านิดนึงนะครับ เพราะว่ามันจะติดกับชุดรางหัวพิมพ์ ถอดสายทุกอย่างออกจากบอร์ดให้หมด คลายน็อตออกทั้งหมด สี่ ตัว ปลดสายไฟออก แกะตัวรั้งสายไฟออก แกะสายเซ็นเซอร์กลมออก คลายน็อตออก ซึ่งบริเวณเซ็นเซอร์กลมตรงนี้จะมีน็อตทั้งหมด สอง ตัว ถอดเซ็นเซอร์บริเวณฟันเฟือง ดันตัวสีขาวออกแล้วค่อยๆแกะออกมา อย่าทำแรงนะครับ ไม่งั้นขามันอาจจะหักได้ แกะเซ็นเซอร์ตัวดีดกระดาษ ถอดขาสปริงบริเวณด้านหลังชุดรางหัวพิมพ์ จะมีทั้งหมดสี่อัน ถอดน็อตชุดรางหัวพิมพ์ออก คลายน็อตบริเวณด้านหน้าของชุดรางหัวพิมพ์ ต่อไป แกะชุดรางหัวพิมพ์ออก สังเกตให้ดีนะครับ บริเวณลูกยางจะติดอยู่กับชุดรางหัวพิมพ์ ต้องค่อยๆแกะออกนะ ขยับไปทางด้านซ้ายมือ จนแน่ใจว่าหลุดออกจากกันแล้วค่อยยกขึ้นครับ แกะสปริงออกด้วยนะครับ ตัวนี้เก็บไว้ให้ดี ระวังหักด้วยนะ คลายน็อตชุดดึงกระดาษ ซึ่งมีทั้งหมดสี่ตัว ถอดบริเวณนี้ออก ซึ่งมีน็อตทั้งหมดสองตัว ตรงนี้มีหนึ่งตัว ถอดสปริงออก เสร็จแล้วค่อยๆถอดออกมาตามคลิปเลยนะครับ ถอดสปริงที่อยู่ด้านล่างออก ถอดสายทั้งสองออก เพื่อสามารถนำไปทำความสะอาดได้ง่ายขึ้น ยกชุดดึงกระดาษออกมา บริเวณนี้สังเกตให้ดีนะครับ จะมีสายยางทั้งหมดสองเส้น มีสายสั้นและสายยาว สายยาวจะเป็นสายของหมึกดำ เอาไว้ระบายหมึกเสียออกด้านนอก ส่วนอีกสายเป็นของหมึกสีสามสี ซึ่งจะอยู่ด้านในอยู่แล้ว รื้อออกแค่นี้พอนะครับ ส่วนอื่นๆไม่ต้อง ก่อนจะยกออกไปทำความสะอาด ก็เอากระดาษทิชชู่มาซับน้ำหมึกออกก่อนนะ เดี๋ยวเวลายกออกไปข้างนอกมันจะเลอะ แกะอะแดปเตอร์ด้านล่างออก ถอดสายไฟ เวลาจะถอดอะแดปเตอร์ ให้บีบตรงนี้เพื่อถอดสลักนะ แกะฟองน้ำออก ส่วนนี้ดึงให้ขาดเลยนะครับ ล้างฟองน้ำด้วยน้ำเปล่า ล้างให้สะอาดที่สุดจนกว่าจะพอใจนะครับ หาแปรงมาปัดฝุ่นออกสักหน่อยนะ ใช้สายยางขนาดเล็กฉีดน้ำใส่เลย คำเตือน อย่าให้น้ำโดนส่วนนี้เด็ดขาด ไม่อย่างนั้นหมึกจะเลอะไปกันใหญ่ ล้างแค่ส่วนที่แกะออกก็พอ ถ้าสะอาดแล้วก็ใช้กระดาษทิชชู่ซับออกให้แห้ง หรือใครมีเครื่องเป่าลมก็ดีครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่นำมาล้างต้องทำให้แห้งก่อนนะครับ การรื้อเครื่องทำความสะอาดก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ส่วนการประกอบเครื่องดูที่คลิปสองได้เลยครับ